เอามาเบิ่งเรื่องที่มันเป็นประเด็นวางเมื่อกี้มือที่ผ่านมาเนาะก็คือ รถไฟแล่นอยู่ทางล่างดีๆเลยครับปรากฏว่าเครนที่กำลังก่อสร้าง รถไฟความเร็วสูงถล่มลงมา ครับตอนนี้กำลังพิสูจน์ทราบอยู่ว่าเป็นความผิดของไผเอาละไผจะผิดไผจะถือบ่ฮู้ละแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องการเยียวยาหรือชดใช้ค่าเสียหายต้องเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่นก็เป็นประธานเป็นสักขีพยานนะครับในการมอบเงินให้ผู้ที่เขาเสียชีวิตเขาเดือดร้อน จากเหตุการณ์ดังกล่าวครับ วงเงินก็เคาะออกมาแล้วครับ เงินที่จะมอบให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับเบ็ดเสร็จแล้วคนละหนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นบาท ครับโดยแยกออกมาจังซี่ครับ จากกรมธรรม์ประกันภัยหนึ่งล้านบาทจากการรถไฟแห่งประเทศไทย สามแสนสี่หมื่น บาทแล้วก็จากบริษัทอิตาเลียนไทยที่เป็นผู้รับเหมาเป็นผู้ก่อสร้างนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ครับ ทั้งนี้ เป็นการเยียวยานะครับเยียวยาถือว่าเบื้องต้นได้บ่ล่ะก็บ่ฮู้แล้วนี่ครับ ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตครับ กำลัง กับ ถ้ารับมอบ เงิน เป็นค่าเยียวยา ถ้าท่านบ่พอใจท่านว่าตัวเลขนี่มันหน่อยเนาะชีวิตของคนเฮาเนาะ ตัวเลขเท่าใดจังจะเหมาะสมบางคนก็ว่าสมควรแล้วบางคนก็ว่าหน่อยโพด ถ้าท่านยังบ่พอใจนะครับก็ไปใส่สิทธิ์ทางศาลครับท่านไปฟ้องร้องได้เลย ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นต่อคนของท่านคนในครอบครัวของท่านนะ ชีวิตต้องมลายต้องดับสูญไปนี่ถ้าเป็น คนยังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอาจจะได้เงินหลายกว่าล้านสามล้านสี่เด้ได้เป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมดแล้วผู้เขาหาเงินจริงๆท่านก็ไปใช้สิทธิ์ทางศาลครับบ่แม่นยุให้ฟ้องเด้แต่ว่าตัวเลขนี้มันบ่ได้จบแค่นี้ครับ แล้วแต่ว่าท่านพอใจบ่ท่านจะเรียกร้องต่อไปบ่ ถ้าจะเรียกเรียกร้องต่อท่านก็ไปดำเนินการเอาชั้นลงชั้นศาล หรือเขาจะมีมาตรการเยียวยาเพิ่มเติมลงมาเป็นส่วนที่สองส่วนที่สาม อีหยังอีก ก็ค่อยว่ากันครับบ่ได้ตัดสิทธิ์นะครับว่ารับเงินล้านสามมาแล้วก็ไปฟ้องร้องอีกบ่ได้บ่แม่นแนวนั้นครับก็ใช้สิทธิ์ของเฮาว่ากันไปเนาะครับตอนนี้รัฐมนตรีเพิ่นก็กล่าวในนามของรัฐบาลขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตครับ ความสูญเสียนี่มันประเมินค่าบ่ได้เพิ่นว่าแต่เงินเยียวยานี่ครับ อืมเป็นความตั้งใจของรัฐบาลที่จะเร่งรัดที่จะดูแลที่จะช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ เร็วที่สุดก็ถือว่าเร็วเติบเลยเนาะเมื่อกี้มือที่ผ่านมาเงินก็ได้ละอืมเพิ่นบอกว่าช่วงนี้ครับญาติของผู้เสียหายครอบครัวผู้เสียหายก็กำลังอยู่ในช่วงที่ลำบาก ครับ อืมเพิ่นอยากให้ก้าวผ่านไป ครับ ให้เป็นกำลังใจ ครับสำหรับบุคคลที่เขากำลังสูญเสียหมู่เฮาเจ้าข่อยที่บ่สูญเสียก็อยู่ซื่อครับก็สิมอบเงินมอบหยังก็อยู่ซื่ออยู่ ครับบ่ได้เกี่ยวข้องแต่ว่าเขาที่ครับคนของเขาสูญเสียนะเอาละเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลเพิ่นฟ้าวซอย เร่ง อืม ให้ได้รับเงินอย่างเร็วครับ สำหรับการเยียวยาเทื่อนี้ครับการมอบเงินเทื่อนี้ครับวางวันที่ยี่สิบที่ผ่านมานี่เป็นการซอยเหลือจากประกันภัย รวมทั้ง ภาคส่วนอื่นๆที่รัฐบาลเร่งประสาน แล้วก็อำนวยความสะดวกให้ทุกขั้นตอนเลยมันจังเร็วปานนี้เพิ่นว่าเพื่อให้มันถึงมือของครอบครัวผู้เสียหายโดยเร็ว ในขณะเดียวกันรัฐบาลจะติดตามการเยียวยาในระยะถัดไปเห็นบ่ยังมีระยะถัดไปได้การเยียวยานี่จนกว่าจะเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างพุ่นละรัฐบาลจึงจะวางมือครับแล้วก็สั่งการในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเร็วให้มันโปร่งใสเป็นธรรมที่สุดเลยเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับฝ่ายผู้สูญเสียกับฝ่ายผู้ที่เขาบริหารจัดการนั่นล่ะครับบ่มีการละเว้นบ่มีการซอยเหลือผู้กระทำความผิด ถ้าพบว่ามีการกระทำความผิดหรือเข้าข่ายนะครับ เกี่ยวข้องกับผู้ใดก็แล้วแต่บริษัทห้างร้านนิติบุคคลหรือนายกนายขอที่เป็นคนธรรมดานะครับ อืม จะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายครับโดยบ่มีการละเว้นนะครับเพิ่นเว้าแนวนี้เฮาก็ ใจชื้นขึ้นมาโดยเฉพาะครอบครัวผู้สูญเสียยังเบิ่งยังแย่งอยู่เนาะครับรัฐบาลได้มอบนโยบายให้กระทรวงคมนาคมไปเร่งทบทวนปรับปรุงยกระดับมาตรการด้านความปลอดภัยให้มันสูงกว่านี้ ให้มีการก่อสร้างที่เป็นระบบมีระเบียบมีข้อบังคับให้มันชัดเจนทั้งด้านกฎหมาย อืม ทั้งมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ครับ ในการจะดูแลตรวจสอบการก่อสร้างโครงการต่างๆนะครับมีการลงโทษ มีการปรับ แล้วก็ กำหนดความปลอดภัย ของแรงงานนำเด้ผู้ที่เขาไปเฮ็ดงานนี่เขาเสี่ยงหลายก็บ่ได้เด้ครับเขาก็สูญเสียกันแต่เสี่ยงหลาย ขึ้นไปสูงๆแล้วตกลงมาครับตกจากเครนตกหยังก็มีครับคนเฮ็ดงานสูญเสียอันนี้ก็ต้องเบิ่งเขานำเด้บ่แม่นเบิ่งแต่ผู้ที่เป็นผู้โดยสารหรือผู้ที่ บ่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแรงงานก็สำคัญครับ อืมบางเทื่อ นั่นบ่ครับ เครื่องจักรมันตัดขาตัดแข้งหรือมันโอ้โห ครับ ดูดเข้าไปจังซี่ก็มีเห็นบ่ครับบาง โครงการเห็นบ่คนงานก็เสียชีวิตตกจากที่สูงแน่รถทับแน่เครนทับแน่สารพัดคือกันก็ต้องดูแลกัน ทุกฝ่ายบ่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็แล้วแต่นะครับ